สวัสดีครับ วันนี้เราเตรียมส่งรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น ฮุนได staria ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คันนี้ก็จะเป็นคันที่สองของทางร้านเราเนี่ยนะครับ ที่จอดอยู่ณตอนนี้ก็จะเป็นเบอร์สามนะครับ เป็นเบอร์ที่ยกสูงสุดนะครับ สังเกตระยะวิ่งนะครับ ตอนนี้ด้านหลังยกได้สูงกว่า standard ด้วยนะครับ วันนี้เราก็เลยกดทีละเบอร์ให้ดูนะครับ ทุกทีเราจะถ่ายคลิปตอนหมอบอย่างเดียวเนาะ บางท่านก็ยังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ ตอนวิ่งตอนยกมันจะเป็นประมาณไหน อ่า เดี๋ยวผมกดระดับวิ่งให้ดูนะครับ ระดับวิ่งเราเมมไว้เท่าตอนที่เจ้าของเขาเซตกับชุด Profender นะครับ นี่ กดง่ายๆเพียงปุ่มเดียวนะครับพี่ อ่า อันนี้จะเป็นระดับวิ่งนะครับ ล้อหน้าวัดจากขอบแม็กนะครับ จะอยู่ที่ หกสิบหกจุดห้า นะครับ ส่วนด้านหลังก็อยู่ที่ หกสิบเจ็ด เซนนะครับ เท่าตัว เท่าตอนที่ติดตั้งอยู่ใน Profender นะครับ โจทย์คือว่าเจ้าของทุกคันที่ขับตัว Staria นะครับ เจ้าของก็อยากจะได้ feel นุ่มนะครับ แล้วก็นุ่มแบบไม่เหวี่ยงไม่เด้งนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เน้นจะกองนะครับ ทางเราก็เลยคำนวณทั้งหมดนะครับ ว่าระยะวิ่งเนี่ย ลมในถุงต้องกินอยู่ที่ถ้าประมาณปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็ถึงจะได้ feel ที่นุ่มด้วย แล้วก็หนึบไม่สวนนะครับ โจทย์ที่เราทำก็คือคำนวณแรงดันลมอย่างเดียวนะครับ งานทั้งหมดจะติดตั้งอยู่ใต้ท้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มแท้ วี แอร์ นะครับ ถังสแตนเลสนะครับ แล้วก็ตัวระบบวาล์ว Magicair แล้วสายต่างๆอยู่ที่ใต้ท้องทั้งหมดนะครับ เราจะมีแค่ชุดรีโมทสายรีโมทขึ้นไปอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในรถไม่ว่าจะกดปั๊มจะทำงานอะไรเงี้ยฮะ ค่อนข้างจะเงียบเลยนะครับ ก่อนถ่ายคลิปทางผมไป test เรียบร้อยแล้วนะครับ ระดับวิ่ง เวลามาสักร้อยยี่ร้อยสามสิบนะครับ เจอคอสะพานนี่ รับประกันเลยว่าเสยขึ้นได้เลยนะครับ นุ่ม โอเคเลยนะครับ คันนี้ติดตั้งคู่กับโช้คตัว Profender นะครับ ทางลูกค้าสามารถปรับแข็งอ่อนได้อีกนะครับ ท่านใดที่ขับฮุนไดตัวนี้อยู่ ขับแล้วรู้สึกเวียนเวียนเมาเมาเด้งเด้งนะครับ ชุดนี้ผมบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ